ตามติดมาดูจิตอาสาที่ช่วยกัน เก็บขยะใน พื้นที่ ป่าชายเลน นะครับโอ้เยอะมากๆนะครับ เนื่องว่าอยู่ใกล้กับชุมชน เยอะจริงๆ วันนี้ทุกคน ทำหน้าที่จิตอาสาได้อย่าง น่าชื่นชมมากๆนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ นี่คืออีก หนึ่ง กิจกรรมหลักที่พวกเรามาที่นี่ในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ของปี 67 เมื่อปี 66 เราก็ได้มาปลูกป่าโกงกางเอาไว้ นะครับ ก็รอด 60% อีก 40% วันนี้ปีนี้ ปี 67 ต้องมาปลูกซ่อม นะครับ ก็ขอขอบคุณ จิตอาสา ทุกๆท่านที่มา ร่วมด้วยช่วยกันสร้างกุศลในวันนี้นะครับ ในวัน สิ่งแวดล้อมโลกที่จะ เป็นมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งคือวันที่ 5 มิถุนายน ของทุกปี วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มิถุนายน พวกเราก็มาจัดกิจกรรม ปลูกป่าชายเลน ต้นไม้ที่ปลูกคือไม้โกงกาง นะครับเป็นไม้ที่ ให้ ความชื้น ระเหยออกสู่บรรยากาศได้มากกว่าต้นไม้บนบก 15% เลยนะครับจากข้อมูลของครูจ่าที่ ดูแลพื้นป่าแห่งนี้มายาวนาน ท่านได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ เยี่ยมมากๆเลยจิตอาสานิยมเยี่ยมมากๆเลย นะครับช่วยเก็บขยะไปในตัวด้วยนะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ทุกๆคน ขอให้ได้ภูมิใจว่าตัวเองวันนี้ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลแล้วที่นี่ เป็นอีกปีแล้วที่ เราได้มาดูแล พื้นป่าโกงกาง พื้นป่าชายเลนในพื้นที่แหลมฉบัง นะครับ
เอาไปให้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยตัวเล็กเยี่ยมเลยหนูน้อยเยี่ยมเลยลูกเยี่ยมเลย
เอาเชือกไปให้ป้าหน่อยอันเดียวพอลูก
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทุกคนเยี่ยมเลย โอ้อันนี้จิตอาสามาจากเดินทางไกลมาจาก บางกงเลยนะ โอ้ น่าชื่นชมน่าชื่นชม นู่นที่กำลังเก็บขยะอยู่นะเดินทางไกลมาจากอุดรนั่นน่ะ เดินลายๆน่ะโอ้ มาจากอุดรนั่นน่ะ โอ้มาด้วยใจด้วยนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย